สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ กับบริษัท Jas.Hydraulic จำกัด บริษัทของเราจำหน่ายอุปกรณ์และเครื่องมือช่างสำหรับเปิดอู่ซ่อมรถยนต์ และร้านปะยางทุกชนิด แล้ววันนี้นะคะเราก็นำเครื่องถ่วงล้อรถยนต์และรถบรรทุกนะคะ รุ่น DS 1200A หน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้พี่ช่างนะคะ แนะนำสินค้าตัวนี้เพิ่มเติมกันนะคะ รวมถึงสาธิตวิธีการใช้งาน และวิธีการดูแลรักษานะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับมาดูอุปกรณ์ของเครื่องกันบ้างครับเริ่มจากตัวนี้
ค่ะ
ดูครับมีอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นพวกของอะแดปเตอร์พวกกระทะล้อ
ค่ะ
22.5 22.5 จะมีแบบเขาเรียกจะมีสองอย่างคือแบบไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ตัวนี้จะมี2เบ้าแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นของพวกรถ6ล้อพวกล้อ20ล้อ19 18อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนอะแดปเตอร์2ตัวนี้จะเหมาะสำหรับกรณีที่ว่าเราถ่วงรถยนต์อาจจะมีอะแดปเตอร์ให้2ตัวตัวนี้จะเป็นค้อนตอกตะกั่วตัวนี้จะเป็นชุดล็อกเขาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์เนียกรณีที่ว่าล้อบางรุ่นที่ว่าไม่มีบอกข้อมูลอะไรเลยมาเราต้องมาใช้ตัวนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จะมีมาแทนเดี๋ยวเรามาดูไซส์ล้อก่อนนะดูเครื่องนี่ครับเห็นไหมครับที่ผมบอกไซส์กระทะ 22.5 คือฟ้ารถบรรทุกจะมี2อย่าง2แบบ
ค่ะ
แบบเบ้าเล็กตัวนี้แบบเบ้าเล็กนะครับและอีกตัวนึงจะเป็นแบบเบ้าใหญ่นะครับจะมี2ไซส์ที่เราก็จะเลือกใช้อะแดปเตอร์ล้อที่เราขึ้นเครื่องเป็นเบ้าเล็กหรือเบ้าใหญ่เราก็เลือกอะแดปเตอร์เอาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวกผมบอกคือไซส์เล็กจะเป็นของพวกล้อรถเล็กครับรถยนต์4ล้อทั่วไป
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าเครื่องกันบ้างว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นพวกปุ่ม control ทั้งหลายอะไรประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นสวิตช์
ค่ะ
ปิดเปิดหรือสวิตช์ power อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เราเปิดขึ้นมาส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ข้างเครื่องตัวนี้จะเป็นแบบเราว่าเก็บอุปกรณ์ก็ได้ครับอะไรแบบประมาณว่าเก็บพวกนี้ก็ได้พวกนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์ไซส์เล็กๆหรืออะไรพวกนี้ถ้ามันไม่เกะกะเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเก็บได้พวกนี้ครับแบบนี้ครับ แบบนี้คือเก็บได้ชั้นพวกนี้ก็ว่าเก็บของเล็กน้อยได้ของเรา แล้วแต่คุณลูกค้าว่าจะเอาไปเก็บใส่อะไรก็ได้ประมาณนี้ก็จะเป็นของที่ว่าเกี่ยวกับเครื่อง
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ลมคือเป็นตัวอุปกรณ์ช่วยยกกรณีถ้าเป็นล้อรถบรรทุกนี้ใหญ่ๆเราไม่สามารถที่จะยกใส่แกนได้ คือเราต้องใช้ตัวนี้ยกนะแบบนี้ครับใช่ไหมครับ ตัวนี้ยกกลางคือหยุดก็ไม่จริงคือลงนะครับ แบบนี้ครับ นี่ฮะ แล้วเราก็จะไหลตัวนี้เข้าไปเอาล้อเข้าไปใส่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เราก็จะมีเป็นชุดเรียกว่าเป็นชุดกรองดักน้ำให้
ค่ะ
กรณีลูกค้าถังลมลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำอะไรเท่าไหร่ก็จะมีเขาจะมีชุดกรองดักน้ำมาให้1ตัว ทีนี้เรามาดูที่การใช้งาน เดี๋ยวผมจะเลือกมา1ล้องั้นเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นไซส์เบ้าเล็ก เนี่ยเราเอาขึ้นเครื่องตัวนี้ใช่ไหมเราก็ยกครับ ได้ระยะไหมแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไปครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ก็เบ้าเล็กผมใช้เป็นตัวนี้แล้วก็เอาอุปกรณ์มาด้วยตัวไขล็อก
ค่ะ
ทีนี้เบ้าเล็ก มันจะมี2ด้านครับมีด้านเล็กด้านใหญ่
ค่ะ
เราก็เลือกดูถ้าเกิดเราใส่ด้านเล็กแล้วมันหลวมไปแล้วก็มาสลับด้าน ไปด้านใหญ่
ค่ะ
แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ครับตัวล็อก
ค่ะ
เราใช้มือเปล่าไขไปก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาจะมีด้ามล็อกมาให้
ค่ะ
ฝั่งนี้จะมีบ่าไว้ให้นี่ครับสวมแบบนี้แล้วก็หมุนด้วยครับ แล้วเรากดนี้ลง
เมื่อเราล็อกได้ที่แล้วก็
ใช่ครับ
กดตัวล็อกยกล้อลงนะคะ
ทีนี้เราก็มาหมุนเช็คดูมันเข้าเหลี่ยมเข้าเล่ม ครบไหมโอเคแล้วก็ไขย้ำนั่นทีนึงปึ๊บ โอเค ต่อไปทีนี้เครื่องเราเปิดแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูหน้าเครื่องกันบ้างว่ามีอะไรบ้างตัว A นี่คือถ้าตัวนี้วัดมาหาขอบล้อไม่ใช่ขอบนี้ครับ
ค่ะ
ยังมีสันอยู่เล็กๆนิดนึงเนี่ยประมาณนี้ครับนี่ครับ
สันด้านในนะคะ
ครับแล้วนี่เรามาดูที่ตัวเลขว่าเท่าไหร่เราก็ตรงนี้ประมาณ3 ครึ่งเรากดบวกลบตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับยังมีเลขตรงนี้จะเปลี่ยนค่าเรื่อยนะครับ
ค่ะ
3 ครึ่งหน้ากว้างเท่าไหร่ถ้าล้อทั่วไปล้อทั่วไปอาจจะมีเขาจะมีบอกถ้าล้อทั่วไปจะมีบอกอยู่นี่ครับนี่ 22.5 คูณ 6.2 ถ้าล้อกระทะส่วนใหญ่เขาจะมีบอกถ้าเกิดล้อบางรุ่นหรือกระทะบางรุ่นไม่มีบอก
ค่ะ
เราก็จะใช้เวอร์เนียร์ตัวนี้วัดการวัดขอบ
ค่ะก็คือขอบด้านใน
ขอบนี้ครับแต่ว่าผมแนะนำอย่างพอเราใช้เวอร์เนียร์บางทีแบบค่ามันไม่เป๊ะ 100% ไม่เหมือนเราดูจากตัวเลขที่เขาปั๊มที่กระทะล้อมันจะชัวร์
ค่ะ
100% กว่าต่อไปคือเมื่อกี้เราดูแม่ 6.2 นะครับอันนี้คือตัว B ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ฮะ เรากดต่อเนื่องได้เลยครับเดี๋ยวค่าเขาจะเปลี่ยนระบบไปเองคือตัว D
ค่ะ
6.2 ขนาด 22.5 แล้วก็กดต่อเนื่องได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ ทีนี้คือขั้นตอนแรกที่เราเอาล้อขึ้นมาปั๊บเพื่อจะถ่วงทีนี้ก็เราก็ช่วยปั่นล้อนิดนึงเพื่อไม่ให้หนักแรงมอเตอร์นะครับแล้วก็เราก็ปิดฝาลงมาแบบนี้ครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับ
เครื่องก็จะทำการหาค่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เราไม่ต้องไปกดเอามือเครื่องเขาจะหยุดเขาเองครับ
ค่ะ
พอเครื่องเขาหยุดตัวเองเนี่ยพอมีปุ่มแดงขึ้นมา stop ตัวนี้เครื่องเขาหยุดทำงานแล้วทีนี้ที่ล้ออาจจะหมุนหยุดช้าเพราะว่าเป็นการมีแรงเหวี่ยงหรือไม่เราก็อาจจะ นิดนึงก็ได้ครับช่วยตัวนี้จะมีเบรกอยู่อันหนึ่งปึ๊บ ช่วยลานิดนึงแต่ว่าไม่ใช่เบรกให้ล้อหยุดนะครับเขาเรียกเป็นเบรกในการที่เราจะแตะตะกั่วหรือตอกตะกั่ว
ค่ะ
โอเคตัวนี้ค่าขึ้นมาแล้วครับนี่ ค่า150 250แต่สังเกตตัวนี้ดีนะครับตัวนี้คือจะเป็นหมวดของรถบรรทุกหรือ truck นี่ครับจะเป็นหมวดของรถบรรทุกแต่ว่าถ้าเกิดเราสลับตัวนี้เมื่อไหร่มีภาพรถเล็กรถใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ครับ car นี่คือเป็นรถยนต์ทั่วไปแล้วกดกลับมาเป็นรถบรรทุกเนี่ยมันค่าเดิมที่เราตั้งใหม่เมื่อกี้เห็นไหมครับที่ตั้งไว้เขาจะกลับมาเดิมเดี๋ยวเราปิดฝาใหม่บางทีผมใส่ที่ดูเฉย ตัวนี้ค่าขึ้นมาแล้วครับ200เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าค่ามันตรงหรือเปล่า 3.5 โอเคสมมติว่าเราจะถ่วงเราต่ออันนี้เป็นรุ่นตะกั่วต่อเราต่อข้างในก่อนไหมครับเดินมาให้ไฟตรงนี้ขึ้นครบ5ดวงครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับพอไฟขึ้นครบดวงแล้วครับสมมติเรามันจะ การถ่วงคือจะอยู่จุดถ่วงคือจะอยู่กึ่งกลางแกนครับหรือเที่ยงวันของเราที่เราพักกินข้าวกันนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็สมมติเราได้ที่แล้วเราเหยียบเบรกนี้ครับ ไอ้จุดที่ผมบอกว่าเบรกเนี่ยคือมันเอาไว้จับเหยียบจังหวะที่ว่าเราอยากจะตอกหรือจะถ่วงนั่นคือไม่ให้ล้อมันเคลื่อนไม่ให้จุดมันเคลื่อนหนีแต่ว่าถามว่าเบรกลาได้นิดหน่อยแต่ว่าจะพยายามอย่าใช้มันเลยดีกว่าครับตะกั่ว200
ค่ะ
กรัมเดี๋ยวผมจะลองแบบถ่วงให้ดูทีละข้างก็คือกึ่งกลางแกนนะครับตัวนี้ โอเค ปั๊บต่อเข้าไป ทีนี้เราก็หมุนมาก่อนดูทีละข้างก่อนนะครับ พอตอนนี้พอมันมีน้ำหนักแล้วค่าอาจจะเพี้ยนอาจจะโดดนิดนึง
ค่ะ
ในนี้เรามาดูว่าค่าฝั่งนู้นจะเท่าไหร่ 0ใช่ไหมครับฝั่งนู้นเหลือ200เหมือนเดิม
ค่ะ
ฝั่งนี้200โอเคแล้วก็มาหาจุดเหมือนเดิมครับ จุดแล้วจะถ่วงโอเคไปขึ้นครบ5ดวง
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเหยียบเบรกนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาเคลื่อน
ค่ะ
นี่ก็ตะกั่ว200เหมือนกันมาเดี๋ยวมาดูนะครับ
ค่ะ
นี่ครับถึงกลางแกนไหม โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับช่วยปั่นล้อนิดนึงได้มาหนักแรงมอเตอร์ครับตัวเราก็ออกตัวเพราะล้อมันใหญ่ค่อนข้างมีน้ำหนัก
ค่ะ
ค่าโดดพอน้ำหนักโดดมา50
ก็หมุนจนกว่าไฟจะขึ้นครบใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับหมุนตำแหน่งที่ พอสองข้างจะเริ่มมีน้ำหนักมันจะค่าจะเริ่มโดดหนีให้เราหาน้ำหนักแล้วรถบรรทุก50ปึ๊บเหมือนเดิมครับเหยียบล็อกไว้
เมื่อเราเจอจุดแล้วเราก็เหยียบเบรกไว้นะคะเพื่อไม่ให้การเขาเคลื่อนนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ต่อตรงกลาง 12 นาฬิกา
กึ่งกลางแกนครับ เห็นไหมครับศูนย์แล้วดูครับ
ค่ะ นี่ก็คือได้ค่า00นะคะ
แต่ว่าไอ้ปุ่มตัวนี้ เราสามารถที่ว่ามีลูกแว่นขยายนี่สามารถเช็คค่าซ่อนได้ครับคือแบบเหมือนเราแปะตะกั่วแบบสามารถบวกลบได้นิดหน่อยยังมีซ่อนอยู่20 กรัมแต่ว่าไม่มีผลครับถ้าหน้าจอขึ้นศูนย์ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ ของรถบรรทุกอ่ะมันจะง่ายครับใช้แค่หมวดเดียวคือหมวดตะกั่วตอก มันจะไม่มีไฟพวกนี้ขึ้น
ค่ะ
ถ้าเป็นหมวกรถบรรทุกนะครับเตรียมไฟพวกนี้ไม่ต้องมีขึ้นเลย
ค่ะ
เพราะไฟตรงนี้อาจจะเป็นของรถยนต์ส่วนปุ่มสตาร์ทนี่ก็กรณีที่ว่าเซ็นเซอร์ฝาที่มันเสียเราใช้ปุ่มสตาร์ทเอาแต่ไม่ต้องกลัวครับถ้าเครื่องอยู่ในประกันมีปัญหาเราเปลี่ยนให้เราซ่อมให้ฟรีครับ
ค่ะ
แต่กรณีที่ว่าบางคนใช้ไป2 ปี 3 ปีแล้วเซ็นเซอร์ฝาเสียก็มาใช้ปุ่มสตาร์ทแทนแต่ตัว
ค่ะ
stop เนี้ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเครื่องอ่ะมันหยุดเองอัตโนมัติคือปุ่มสตาร์ทเนี่ยเขาจะมีไม้2ปุ่มเผื่อปุ่มใดปุ่มหนึ่งเสียก็จะใช้อีกปุ่มได้
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูรถเล็กบ้างเดี๋ยวผมจะทำรถเล็กให้ดูครับ
ก็เหมือนเดิมเลยนะคะเรามีตัวยกล้อนะคะ ตัวยกล้อนี่ใช้แรงดันลมประมาณเท่าไหร่คะพี่ช่าง
ก็น่าสัก 4-5 บาร์ได้ครับมันแค่เป็นตัวประคองเฉยๆครับ
อ๋อค่ะ
มันไม่ได้ใช้อะไรน้ำหนักอะไรเยอะขนาดนั้น
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ เคาะนิดนึง นะครับหลุดแล้วเห็นไหมครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาไปเก็บ นี่ก็เลื่อนออกมาครับ นิดนึงนิดนึงมือล้อมีน้ำหนักครับ
ค่ะ
ขั้นต่อไปสมมติว่าเราจะมาถ่วงล้อรถยนต์เล็กทั่วไปนะครับพอล้อรถยนต์ไปตรงนี้
ค่ะ
ไอ้แป้นตัวนี้มันจะเป็นของรถบรรทุก
ค่ะ
เราต้องถอดออกครับโอเคผมจะถอดออกให้ดูเป็นน็อตหกเหลี่ยม2ตัว
ค่ะ
นี่ครับ
ในการที่เราเปลี่ยนมาถ่วงล้อรถบรรทุกเนี่ยเสร็จแล้วค่ะต้องการจะถ่วงล้อรถยนต์เราต้องปิดเครื่องเปิดใหม่ไหมคะพี่
ครับ ถ้าปิดเพื่อเครื่องใหม่ก็ดีครับ แล้วก็ค่อยๆเคาะออกครับมันเป็นบาร์นี่ครับแต่ทีเนี้ยข้อควรระวังอย่าให้ มันกระแทกบ่อยถ้ากระแทกบ่อยอนาคตอาจไปให้แกนแกว่งหรือเสียศูนย์ได้ครับพยายามอย่ากระแทกมากครับแกนตัวนี้อย่างสมมติว่าถ้าเป็นล้อ6ล้อก็เหมือนกันครับเปลี่ยนเบ้าตัวนี้ครับถ้าเป็น6ล้อพวกขนาดล้อ20ล้อ19อะไรพวกนี้ของเหมือนกันต้องเปลี่ยนแต่นี่เป็นกรณีที่ว่าเป็นรถยนต์เล็กเราถอดพวกชุดนั้นออกเลยคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือกรณีบางคนที่เกิดยกล้อ ยกไหวอะไรไหวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
นะเหมือนเดิมครับถ้าเกิดเราจะถ่วงนี่คือเอาตะกั่วเก่าออกให้หมดนะครับ
ค่ะ
บางคนถ้าเกิดยกไหวก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ยกสวมไปเลยครับ
ค่ะ
พยายามอย่าให้กระแทกแกนมากครับ ครับ เหมือนเดิมครับล็อก นี่ประมาณนี้ครับ ทีนี้เป็นรถเล็กแล้วทีนี้เราก็ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนโหมดแล้วครับ standard เราเปิดเครื่องมาปั๊บมันจะเป็นของ truck เลยรถบรรทุกเลยทีนี้เราจะใช้รถเล็กใช่ไหมครับกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ
ที่มีค่าครึ่งรถเล็กกับรถบัสตัวนี้แหละ
ค่ะ
ทีนี้ครับเหมือนเดิมครับการใช้งานเหมือนกันเลยครับวัดดึงตัวนี้ขึ้นมาครับแล้วก็อ่านค่าดูเท่าไหร่12พอขึ้นมา A ครับ12ใช่ไหมครับ นะครับเนี่ยบวกลบได้
ค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนกันครับที่ผมบอกแต่ต้นไปแล้วว่าถ้าเป็นล้อทั่วไปมันจะมีบอกที่กระทะอยู่
ค่ะ
ตัวนี้อย่างตัวนี้มีบอกอยู่ผมเผอิญผมยังมองเห็นอยู่ ก็จะเป็นขอบ15หน้ากว้าง 6นิ้วโอเคทีนี้ก็เหมือนเดิมแล้วก็มาทำต่อเลย
ค่ะ
B ด้วยครับเนี่ยตัวนี้6 นิ้วเห็นไหมครับ
ค่ะ
ขอบ15เห็นไหมครับ
ค่ะ
จะเหมือนกันเหมือนเดิมมาช่วย ล้อนิดนึงแล้วก็ปิดฝาลงมาครับ15 40
ค่ะ
โอเคขึ้นมาแล้ว15 40จะเหมือนเดิมครับ เราก็ หมุนหาตำแหน่งที่เราจะถ่วงจนไฟขึ้นครบ5ดวงคือเหมือนกันการใช้งานเหมือนกันครับแค่ สลับจากล้อรถบรรทุกเป็นล้อรถเล็กรถเก๋งรถกระบะนี่ครับ
ค่ะ
15โอเคเดี๋ยวผมหาตะกั่วแป๊บนึงเหมือนเดิมครับเหยียบ แล้วก็ ตรงกลางแกน แล้วก็ต่อ ส่วนหรือท่านบางลูกค้าบางคนจะ ทำทีละข้างก็ได้ครับ ทำทีละข้างก็ปิดฝาเปิดเครื่องมันแล้วก็มาดูเข้ามาใส่ค่าแต่ผมเอาแบบ ทำให้รวบรัดเลยกันผมจะถ่วงทีเดียวสองข้างเลย
ค่ะ
ครับ ขึ้น5ดวง เหยียบไว้ แล้วก็ต่อครับถึงกลางแกนเหมือนเดิม แล้วก็ไปครับ ขึ้นมา5ขึ้นมา5นี่ แล้วแต่ ดุลพินิจของช่างแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าบางคน5นี่เขาก็ปล่อยผ่านบางคนก็ลง0แต่ความรู้สึกผมนะแต่ถ้าเป็น10เนี่ยผมว่ามันยังเยอะอยู่แต่ 5นี่ถ้า5นี่ผมปล่อยก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่ดุลพินิจของช่างของแต่ละท่าน
ค่ะ ค่ะ
5เนี่ยผมจะหา5มาถ่วงให้ลง0หรือแบบบางทีบางครั้งที่ว่าค่ามันเพี้ยนบางทีแบบ ถ้าเราแปะไม่จุดกึ่งกลาง 100% เป๊ะมันก็มีค่าเพี้ยน5 ถึง 10เงี้ยเดี๋ยวผมไม่เอาผมเลื่อนไปแล้วกันเลื่อนนิดนึงพอดีแบบตัวเหมือนตะกั่วแบบมันหลวมนิดหน่อย แล้วลองดูใหม่ครับถ้าบางครั้งเราแปะไม่ จุดเป๊ะ 100% ก็จะมีค่าเคลื่อนนิดนึงครับ5 ถึง 10เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เป็นแบบเขาเรียกเป็นทริคเล็กๆน้อยๆทีนี้ไม่มีไฟขึ้นแบบนี้มันเป็นหมวดตะกั่วตอกนะครับทีนี้จะเป็นแนวแม็กซิ่งบ้างนี่ครับกดคำว่าอารูครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ นะครับอารูหนึ่งคือแปะในแปะนอกภายนอกหมายความว่าอย่างลูกค้าท่านมือคนมือใหม่ยังไม่เข้าใจแปะในคือด้านในซุ้มล้อนอกก็คืออยู่ในหลังก้านแม็กนะครับไปแปะหน้าก้านแม็กไม่ได้มันดูไม่เก๋ไม่สวยลูกค้าบางคนที่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจหรือลูกค้ามือใหม่อะไรประมาณนี้นอกก็คือหลังก้านแม็กนี่คือรูหนึ่งใช่ไหมครับต่อไปรูสอง
ค่ะ
อลู2ก็จะเป็นหมวดรถตัวท็อปเป็นแม็กโรงงานมาซึ่งข้างหน้าไม่สามารถที่จะตอกได้ก็จะเป็นตอกในกับแปะกลางอะไรประมาณนี้แล้วแต่
ค่ะ
option ล้อส่วนอีกอันนึงตัวนี้จะเป็นแปะในกับแปะกลางแปะกลางนี่คือกรณีแบบพวกล้อแม็กซิ่งที่มีออฟลึกๆในพวกนี้ก็คือแบบโชว์ออฟมากๆล้อต้องแปะกลางกับแปะในนี่คืออลูตัวนี้ครับตัวที่3ลูกค้าบางคนแบบถ่วงแบบนี้ไม่โอเคลูกค้ากด
ค่ะ
F ไปทีครับจะเป็นถ่วงกลางจุดเดียว
ค่ะ
ประมาณว่าคือแบบ20 30ก็คือแล้วก็มาแปะตรงกลางแล้วแต่ความถนัดของช่างผมจะลองไปตะกั่วแปะให้ดูสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาตะกั่วตัวนี้ออกเป็นว่าเป็นแม็กซิ่งแล้วกัน
ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าตะกั่วแปะยังไงอะไรยังไง สำหรับลูกค้ามือใหม่ที่ว่าบางคนแบบเปิดร้านยางอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเรามาปั่นใหม่ครับ30ทีนี้เรามาดูตะกั่วแปะถ้าเป็นตะกั่วแปะเขาจะมีบอกแค่5กับ10ครับสมมติ30แล้วก็คำนวณไปปึ๊บปั๊บแล้วก็ประมาณตัดประมาณนี้ พอนี้10 20 5 2อันเป็น30ลองดูครับเดี๋ยวลอง
ค่ะ
ผมจะแปะในก่อนเหมือนเดิมครับได้จุดแล้วถ้าเป็นล้อแม็กหรืออะไรมันก็เราพยายามทำความสะอาดนิดนึงสะอาดหน่อยสะอาดไอ้ข้างในเอาเป็นผ้าเช็ดอาจมีคราบฝุ่นคราบน้ำมันอะไรพวกนี้เพราะพวกนี้ตะกั่วแปะเนี้ยมันแปะได้ครั้งเดียว30ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็แบ่ง ให้มันกึ่งกลางนิดนึงแบ่งแบบเรียกถ่ายเทน้ำหนัก นี่ประมาณนี้ครับนี่ผมจำลองไปแบบตอนนี้เป็นพวกแม็กซิ่ง
ค่ะ
55ใช่ไหมเดี๋ยวผมหาตะกั่วก่อน40 55โอเค นี่20 30 40 50 60โอเคเอาไปหนึ่งอัน เหมือนเดิมครับหมุนให้ได้ไฟ ขึ้น5จุด ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วก็ ทำความสะอาดนิดนึงหรือถ้าท่านลูกค้าบางคนถ้าแปะอย่างเงี้ยไม่ถนัดก็เหมือนว่าเราทำ mark ทำตำหนิไว้แล้วหมุนลงมาแบบนี้ครับเราจะได้มองเห็นชัดๆประมาณนี้โอเคแปะตรงนี้นะ
ค่ะ
ดังครับหมุนไฟครบ5ดวง เอาละโอ เคไป พอมีน้ำหนักปั๊บคามก็จะโดดมานิดนึง เท่าไหร่20เดี๋ยว อ๋อ บางทีแบบเหมือนเดิมที่บอกแหละเพราะเราแปะไม่ได้ศูนย์กลาง 100% มันก็จะประมาณนี้ครับ ลองใหม่ครับ เหลือ5ก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นไปแล้วว่า อยู่ที่ดุลพินิจของช่างบางคนก็ปล่อยบางคนก็ไม่ปล่อยบางคนก็อาจจะลงศูนย์ก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้มันลงศูนย์เลยละกัน ผมไม่กลัวเปลืองตะกั่วเพราะผมขายตะกั่วเอง
ทางบริษัทเรามีขายครบเลยนะคะ พร้อมเปิดร้านได้เลยค่ะลูกค้า
นะครับลงศูนย์แล้วครับ ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรถ้าเป็นล้อดีๆยางดีๆมันก็จะลงง่ายแต่กรณีว่าเป็นพวกลูกค้าคนไปซื้อยางเปอร์เซ็นต์มาเก่ามาเจอยางบวมมามั่งอะไรมันก็จะไล่ลงยากนิดนึง
ค่ะ
การใช้งานก็ประมาณนี้ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะ
วิธีการดูแลรักษาก็อย่างพวกนี้เป็นพวกระบบแผงวงจรไหมครับก็พยายามอย่าให้โดนพวกละอองน้ำพวกละอองฝนอะไรพวกนี้อย่างชุดสไลด์พวกนี้แล้วก็อาหารเป็นพวกจระบีทาตัวที่เขายกล้อพวกนี้ครับพวกฐานไกสับพวกนี้เหมือนกันครับเนี่ยพวกรางสไลด์พวกนี้ก็จะบีสับบ้างอะไรบ้างครับลูกค้าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำก็ถ้าเกิดมันมีน้ำแล้วก็บ่อยน้ำทิ้ง
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แหละครับ
เรามาทวนสเปคให้ฟังตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องถ่วงล้อรถยนต์และรถบรรทุกรุ่น DS 1200A มี 2 สีให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้นะคะ มีทั้งสีน้ำเงินและสีแดงค่ะ มีระบบไฟ 2 ระบบนะคะ เป็น 220 โวลต์และ 380 โวลต์ สามารถรับน้ำหนักของล้อนะคะ ได้ถึง 150 กิโลกรัม กำลังมอเตอร์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ 0.55 kW เส้นผ่านศูนย์กลางของขอบแม็กนะคะ สามารถรับได้ตั้งแต่ 10 นิ้วถึง 28 นิ้วเลยนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อแม็กนะคะ อยู่ที่ 1,200 มิลลิเมตร ความกว้างของล้อนะคะ ได้ตั้งแต่ 3 นิ้วถึง 20 นิ้วค่ะ ค่าเฉลี่ยความแม่นยำในการถ่วงล้อรถยนต์นะคะ บวกลบ 1 กรัมค่ะ ค่าเฉลี่ยความแม่นยำในการถ่วงล้อรถบรรทุกบวกลบ 10 กรัม ความเร็วรอบในการหมุนขนาดถ่วงล้อรถยนต์อยู่ที่ 200 รอบต่อนาทีค่ะ ความเร็วรอบในการหมุนขนาดถ่วงล้อรถบรรทุกนะคะ อยู่ที่ 100 รอบต่อนาที ขนาดของสินค้านะคะ โดยรวมที่ 1,260 มิลลิเมตรคูณ 960 มิลลิเมตรคูณ 1,130 มิลลิเมตรน้ำหนักโดยประมาณนะคะของตัวสินค้านะคะ จะอยู่ที่ 250 กิโลกรัมค่ะ หน้าตาของสินค้าก็จะประมาณนี้นะคะ หากคุณลูกค้าสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักข้อความหน้าเพจได้เลยนะคะ พี่ๆเซลล์ของเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ หรือถ้าคุณลูกค้านะคะ สนใจสินค้าอื่นทางบริษัทเรานะคะ สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมนะคะ ได้ทางเว็บไซต์ www.jas999.com ได้เลยนะคะ